หลังจากพรรคประชาธิปัตย์ได้มีมติ เข้าร่วมรัฐบาลกับ พรรคเพื่อไทย ซึ่งยืนกันอยู่คนละขั้ว แล้วก็ต่อสู้กันทางการเมืองมาเป็นเวลายาวนาน ทั้งสองพรรคมีจุดยืนและก็อุดมการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่า ในวันนี้ ทั้งสองพรรคก็กลับมาจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล ทั้งที่ เป็นคู่ต่อสู้ทางการเมืองและก็อยู่กันคนละขั้วคนละความคิด มาร่วมเป็นเวลา 20 ปีกว่าครับ เมื่อมติของคณะกรรมการบริหารพรรค 43-4 งดออกเสียง 2 ออกมาว่า มติของพรรค ให้พรรคเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็นำมติดังกล่าวไป โพสต์หรือไปแจ้งมติ ให้กับ ประชาชนได้รับทราบ ผ่านเพจ Facebook ของพรรคประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการ โดยขึ้นปกว่าทุกเสียงสะท้อนของท่าน สำคัญ กับเราเสมอครับ แล้วก็ได้โพสต์ การข่าวการให้สัมภาษณ์ของนายเดชอิศขาวทอง เลขาธิการพรรค เพื่อให้มวลสมาชิกและก็ประชาชนได้ รับทราบ ในรายละเอียดด้วย ปรากฏว่า เมื่อโพสต์เสร็จ มีผู้แสดงความเห็นกันอย่างมากมาย ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่า ทัวร์ลง จนไม่มีที่จอดรถทัวร์ครับ ไปเข้าแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็จะไปทางที่ตำหนิ ว่ากล่าว ดุด่า เกือบ 100% นะครับไม่เห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์ เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็มีการคาดการณ์กันล่วงหน้า ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะสูญพันธุ์บ้างต่ำ10บ้างเลขตัวเดียวบ้าง ไม่เกิน5คนบ้าง มีคำหยาบคาย ก็มีบ้างอยู่ ก็เข้าใจได้ว่า เป็นความรู้สึก ที่มาจากใจของมวลสมาชิกและผู้สนับสนุนพรรคจริงๆบางคนก็บอกว่า เลิกสนับสนุน พรรคประชาธิปัตย์แล้ว แม้ว่าจะมี เลขาธิการพรรค อาจจะด้วยความเผลอเรอหรืออะไรก็ไม่ทราบได้หรือว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนบัญชีหรือว่าเปลี่ยน account ก็โพสต์ไป อวยตัวเองเชียร์ตัวเอง จน สื่อโซเชียลก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์และก็แซวกัน ว่า คงจะไม่มีใครอวย หรือว่าไม่มีใครชม ก็คนในพรรคก็ชมกันเองเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครชมเลย นะครับ จะไปว่าเป็น บัญชีของ I.O. หรือว่าบัญชีอวตาร ก็ไม่ถูกต้องนักละผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกของคนจริงๆ ถ้าเราจับกระแส ของความรู้สึกของสังคม ว่าวันนี้ทำให้กองเชียร์แฟนคลับของประชาธิปัตย์ เสียความรู้สึก เลยระบายออกมาทางเพจ Facebook ของพรรค ผมคิดว่าพรรคควรจะรับฟังนะครับ อย่าฟังแต่คนรอบข้าง อย่าฟังแต่กองเชียร์ อย่าฟังแต่คนที่ได้ประโยชน์กับการร่วมรัฐบาล ต้องฟังเสียงประชาชนทั่วไป กรรมการบริหารพรรคชุดนี้มั่นใจว่า ถ้าได้เข้าร่วมรัฐบาลแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ นำความศรัทธา ความนิยมของพรรคกลับคืนมา แต่ว่าในความเป็นจริงเห็นได้ชัดนะครับ เริ่มต้นก็ติดลบแล้ว แล้วกว่าจะฟื้นศรัทธากลับมาให้มัน เท่าทุนหรือเป็นบวกเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับ ค่อนข้างยากมาก วันเวลาเท่านั้นแหละจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ก็ขอให้ กรรมการบริหารพรรคชุดนี้ได้รับผิดชอบ ต่อ อนาคตที่เกิดขึ้นผลที่ตามมา ผมอยากให้ สมาชิกและผู้สนับสนุน จำมือทุกมือ ที่โหวตสนับสนุนให้พรรคเข้าร่วมรัฐบาลกับระบอบทักษิณ 43 ชื่อ 43 คนจำไว้ให้ดีนะครับ แล้วค่อยทวงถามความรับผิดชอบทางการเมืองของเขาในวันนั้น หรือว่าเมื่อถึงวันนั้นมันก็สายไปเสียแล้วครับ